มนุษย์เราทุกคนนะคะ เกิดมาเนี่ยก็จะมีเส้นกาลเวลา เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายปลายทางชีวิตจะไปไหนนะคะ อันนี้คือแน่นอน 100% นะคะ แต่พื้นฐานของชีวิตคนเราเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะเสาเข็มชีวิตเนี่ยก็คือพวกประกันสุขภาพนะคะ ประกันสุขภาพ พวกโรคร้ายแรง โรคร้ายแรงพวกนี้เนี่ยจำเป็นก่อนเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไปลงทุนก่อน เอาลงทุนก่อนนะคะ ลงทุน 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 ยกตัวอย่างเช่นลงทุน แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างเงี้ย หรือว่าเจ็บป่วยเนาะ เช่นเจ็บป่วย อุบัติเหตุ พวกนี้เนาะ ที่มันเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าอายุแค่ไหนก็มีโอกาส เพราะเราไม่รู้ไง เพราะมันเป็นภัยที่เราไม่สามารถที่จะล่วงรู้ล่วงหน้าได้ ก็คือภัยการเจ็บป่วย ภัยอุบัติเหตุ ภัยในชีวิตของเราเนาะ ถ้าภัยธรรมชาติเนี่ยยังมีพยากรณ์ให้อยู่ เพราะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีสติปัญญา เรารู้วิธีป้องกันนะคะ วิธีป้องกันอย่างเช่นทำประกันสุขภาพไว้ เพราะเวลาสมมุติว่าเราเกิดเหตุไม่คาดฝัน อย่างล่าสุดลูกค้าข้าเจ้าเนี่ยทำประกันไป 2 ปียังไม่ครบนะคะ ได้ปีกว่าเงี้ย จ่ายเบี้ยไปปีละ 30,000 กว่า 40,000 กว่า รวมแล้วประมาณ 70,000 70,000 เนี่ย เข้าโรงพยาบาลครั้งหนึ่งนี่ก็บริษัทประกันก็จ่ายให้รวมๆแล้วเกือบประมาณ 600,000 นะคะ แล้วก็ต้องรักษาต่อเนื่องอีก เพราะว่าเป็นโรคหัวใจมันต้องรักษาไปตลอดชีวิตนะคะ แต่นี่เขาซื้อไว้วงเงิน 5 ล้าน ค่ารักษา 5 ล้าน ค่าห้องที่ 3,000 ซึ่งปัจจุบันนอนบำรุงราษฎร์ได้โดยที่ไม่มีส่วนต่างค่าห้อง คือนอนห้องธรรมดา standard แต่ถ้าเพื่อนๆไปนอนห้อง deluxe ก็จ่ายเพิ่มแค่ 1,000 แต่ก็จะมีชดเชยรายวันที่จะช่วยเพื่อนๆจ่าย ก็ไม่มีส่วนเกินอะไรนะคะ อันนี้คือวงเงิน 5 ล้านค่าห้อง 3,000 นะคะ แล้วก็ตัวประกันสุขภาพอ่ะมันก็จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยโอบล้อมพวกเงินทุนธุรกิจต่างๆ เพราะว่าค่ารักษาที่กำหนดได้ยากก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ แล้วอย่างข้าเจ้าดูลายมือของคนเนี่ยนะ กฎของความรวยค่ะ ความรวยก็คือสุขภาพต้องดีนะคะ แล้วก็การที่เรามี สุขภาพช่วยจ่ายเวลาเจออย่างลูกค้าเขาเจ้าผ่าเข่าข้างหนึ่งประมาณ 500,000 แต่อันนี้เขาซื้อวงเงินแค่ล้านเดียวไงล้านเดียวเนี่ยที่เมดปาร์คก็จ่ายส่วนต่างแค่ 20,000 กว่าบาทเนาะ ค่าห้องที่เขาซื้อไว้ก็คือประมาณแค่ 1,500 เพราะว่ามัน ประกันตัวเก่าพวก ตัวเก่าเนี่ยมันรวมค่าบริการพยาบาลรวมค่าห้องค่าอาหารรวมอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นค่าห้องแทบไม่เหลือนะคะเพราะว่าวงเงินค่ารักษาก็แค่ล้านเดียวแต่ก็ได้จ่ายส่วนต่างจาก 500,000 กว่าเนี่ย จ่ายส่วนต่างแค่ 29,000 แค่นั้นเองอันนี้ยังไม่ได้รับส่วนลดเนาะ แต่ถ้าคุณลูกค้าที่ซื้อวงเงินเหมาจ่าย5ล้านขึ้นไปมีค่าห้อง 3,000 ขึ้นไปเนี่ย หลายๆโรงพยาบาลก็จะ ไอเนี่ย ไม่ต้องจ่ายส่วนต่างค่าห้องให้นะคะตรงนี้ก็ cover อยู่นะคะแล้วก็ประกัน OPD เนี่ยมันก็แล้วแต่ความเหมาะสมเพราะว่าเบี้ยมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นถ้าเราไปซื้อ OPD เพิ่ม ก็ อยู่ที่ความสามารถในการชำระเบี้ยของคุณลูกค้าด้วยเนาะความจำเป็นในการใช้งานว่ามันเยอะแค่ไหนกับเบี้ยที่เราต้องจ่ายเพิ่มนะคะแต่บางทีคือเราเก็บเบี้ยที่เราจะต้องมาจ่ายค่า OPD เพิ่มอะค่ะ มาซื้อเป็นสะสมทรัพย์ที่มีเงินคืนแล้วเอาเงินคืนที่ทุกปีทุกปีเก็บสะสมไว้เพราะ ประกันคนไข้นอกเนี่ยที่ขายมาคือส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เลยค่ะ ไม่ได้ใช้เลยแต่ว่าลูกค้าก็จ่ายเบี้ยทิ้งไปทิ้งไปทุกปีนะคะมันน่าเสียดายค่ะ แต่ประกันคนไข้ในเนี่ยไม่ต้องเสียดายเลยคุณจ่ายไปปีละ 3-4 หมื่น 4-5 หมื่นจ่ายไปเนี่ย ยังไงยังไงในชีวิตอะ ไป